ต้องใส่นี่
ตัวทั้งตัวเอาแค่นี้เหรอ ฮะ
ได้อยู่
อ่ะ
เอาไปเลยกินหลัง
เดี๋ยวเชฟเขาทำ
จะแล่ยังไงอะเนี่ย แล่ไม่เป็นอีกเหี้ยแล้วกู
นะขั้นเทพ
แกะยากคือหวาน
มันติด
อ่ะไม่เทราดไปเลยเหรอหรือเห็นเขาเทราดจิ้มไปเลย คลุกไม่ใส่กับไอ้นี่เลย หรือแต่แล้วแต่ความชอบ กินป่ะอย่าทิ้ง นั่นแหละนั่นแหละ
แต่เนื้อมันอร่อยดี
ฮะ ไหนลองดูสิพอแล้วเหรอ
กินก่อนนะเดี๋ยวมันเรื่อย
พอแล้วเหรอ ไม่จะลองดูว่าไอ้เนื้อปลาสีขน กับไอ้มะพร้าวอันไหนมันจะกินกว่ากัน
ทุเรียนอร่อยกว่า
<laughs> นะครับนี่ล้วนๆนะครับ อาปาก อ่ะ เอาไปเลยเอาไปเลย
เมี่ยวผมตาย
เชฟ
เยอะไปปะ
เชฟ
ฮะ
อันนี้ช่วยพี่ลงหน่อยครับ
เยอะไปปะ
วาซาบิเยอะไป
ซับปลา
เดี๋ยว
อะไรนะ
ทิชชู่
เอาใหม่ครับทีนี้เอาเอง
ชู่ อ่ะ
ที่เนี่ยอยู่แถวคาน ข้างอะไรมันก็เหม็นนะเหม็นข้าวเดี๋ยวเข้าเนื้อ
คนเหนืออยู่แล้ว
กระดาษเช็ดชู่ไง นะครับ
เหม็นข้าวถ้าผ่าเหม็นนี่
กล้องหน้ากล้องหน้า
ให้เห็นแค่นี้พอ อันนี้ครับ เมื่อกี้น้ากินโชว์แล้วนะครับเมื่อกี้ผมว่าจะป้ายนิดเดียวไง
มันหลอกหนัง อย่ามันหลอกหนังไม่หมด
แล้วพอป้ายเยอะเลยให้น้าเขายัดเข้าไปแล้ว <laughs>
ไอ้ตรงกลางมันจะเหนียวเหนียวหน่อยนึง ต้องกินแค่ประมาณเนี้ยอร่อย
ไหนเดี๋ยวจะทำให้ดูกินหมดทั้งก้างเลย ใช่ไหม
เอาไอ้ดูดนิ้วดังจ้วบเลยนะ
จวบเลย
นี่ดู นี่ มันจะได้ไม่
เชฟอยู่นี่เชฟ
ไม่อยาผมกินด้วย
จริงอะไรนะ
โหดหลายอย่าง
เดี๋ยวไปตัดออกก่อนนะภาพนี้นะไม่ดีนะ ไม่ได้ระดับเชฟจะพลาดอะไร
ระดับเชฟแล้วใช่ไหม นี่ครับ ป๊าบ ส่วนเนื้ออันนี้จริงถ้าเป็นผมทำเนี่ยผมกินได้ทั้งตัวเลยนะ
<laughs> เอาไปต้มใช่ไหม
ทอดไงนี่อะไรตัว
ครับ ดูเชฟเราครับ คล่องแคล่ว อุ้ย โอ้ยนอนระแวงไปหมดแล้วครับ นี่ แจ๋วเลย
โอ้
มีผักซะหน่อยเนาะมันจะได้ไม่เลี่ยนเนาะ
นี่เด้นี่
ฮะ
ในตู้นี่เด้
เหรอโอ้ยแล้วก็ไม่เอามามันก็เลี่ยนเนี่ย
เอา ซอสนี่เด้ไอ ซีอิ๊วขาวมีปะ
ไอ้น้ำพริกพี่เหรอ
ซีอิ๊วขาวซีอิ๊วขาวแล้วก็หรือว่าไอ ซอสนี่ก็ได้นะ ซีอิ๊วขาวหรือไอแม็กกี้ก็ได้ตัว
ช่วย ช่วยอยู่ก็มีน่ะ
เออมานี่
นั่นน่ะช่วยอยู่อยู่ข้างกระป๋องแป้งอะนะมุดเข้าไปเลยน่ะหยิบมัน มีกระป๋องที่เปิดแล้ว เฮียน่ะอยู่ข้างกระป๋องแป้งอะครับ ฝั่งนี้ตรงหมวกผมอะกระเป๋าผมมาใต้กระเป๋าผมอะ ครับมันมีอยู่
ปลาไทยแดงก็อร่อยนะ
ฮะ
ปลาไทยแดงอ่ะอันเนี้ย
ใช่ แต่ปลาแสดงอะไรเงี้ยเอาไปล่ออินทรีหมดแล้วอ่ะ
สุดยอดเลย ไม่มีอีกเนี่ย
เอ๊ะ
มีอยู่ มีตัวสองตัวมั้งที่ได้มา
นี่นะ ไม่เห็นนี่ไม่มีมีแต่ไอ้เหลืองใหญ่ๆทั้งนั้นเลยเนี่ย
ชิมเลยใช่ไหม
อ๋อก็
โอ้ยใครเอาสลิด ลงอ่ะ
มี
ผมมาลง
โอ้ยอะไรจริงเราต้องน่าจะจับตายเลยสลิดอันตราย
พอ นี่
น่ากินขึ้นเยอะเลย
นี่ เออ
เห็นไหม
ไม่รู้อ่ะเมื่อกี้ก็กินไปแล้วกินได้
สุดยอดเลยเนี่ย
ความสุขของเราเงี้ยมั้ย
ความสุขของกะทินี่เนื้อนี่นี่อย่างนี้นี่นี่นี่สุดยอด
อืม อืม เอาจัดไป
ทำไมเป็นสีเนี่ย
จัดไปเงี้ย
ต้มยำแห้งดีเลย
อ่า เอาอือหือโอ้ยดังจวบเลยอ่ะ นะครับความสุขอยู่ที่ตรงนี้แหละ อะไรอ่า
โอ้
<laughs> เพิ่งแหงนเลย นะ รสชาติครับ
มาเมียมา
โอ้ยเล่นตะคุกอย่างนี้จะไหวไหมเนี่ย
เอาวางมาเมีย
นะครับ
สู้ไข่แดงไม่ได้ไข่แดงอร่อยกว่า ปลาไข่แดงอร่อยกว่า นี่เหนียว ปลาไข่แดงมันกรอบ
อันนี้เหนียวอันนี้เหนียว
เหนียว
ม้วน
นี่ปลาอินทรีย์
น้ำต้ม น้ำต้ม ครับ
เดี๋ยว
น้ำไปไหนมันน้ำ
ได้ไง
เบรกเยอะ นี่
เต็มเต็มเลย ภาพนี้ต้องขยาย พริกนั่นน่ะไม่ใช่ขนม พริก
ครับ
เอาอีกแล้ว
อันนี้
เดียว
พริกนะ ไม่ใช่ขนมดูดิเอาพริกมาจิ้มวาซาบินี่นะ
อืม ก็
โล่งไหม โล่งขึ้นเยอะไหม
คือ
อืม
ลงอ่ะ ไม่เมาเรือแล้วเนี่ย
พระอืดพระอม ข้าวกินไม่ได้มันพระอืดพระอมอ่ะ
แต่ผมพืชเปล่าอมผมไม่อมเอาเลย
นะครับพี่น้องอร่อยอร่อย
อืม
สถานการณ์แบบนี้นะครับ
เมาเรือเจอพี่เข้าไปนะ
คุย
เด็ด
ร่วมกัน นะครับ นะ
รู้เรื่อง
ตาม
ให้ผมขอนะ
มะพร้าวก็มะพร้าวสิวะ เนาะ มะพร้าวมันจะมาสู้ของสดได้ไง ช่วงพักยกครับ ระหว่างที่รอสาย เราฟังเสียง
เดี๋ยวเราดึงน้ำมาใส่ ใช่
ตับขาว
เฮ้ยเดี๋ยวไม่ใช่อ่ะ
เอามาแช่ ความสุข กลัวเผ็ดนะ ก็ไอ้นี่มันก็จี๊ดอยู่แล้วเอาพริกใส่ไปด้วยโอ้โหเพิ่มความเผ็ดเข้าไปอีกดิ
โอ้ยโล่งเลยทีนี้
โอ้เมื่อกี้ผมเอาพริกไปกินกับไอ้
โล่งครับ
ไม่กลัวมันจะตีขึ้นไงแล้วตีขึ้นเนี่ยโอ้โห
ปลาร้านะ
ขึ้นเลยนะ
ปลาร้าสุกอะแต่
ไอ้ที่เรากินเมื่อคืนนะ
ลง
นะเดี๋ยวผมมาเอาพริกไปกินนะ
หมดยังปลาร้าหมดยัง
มีอยู่นะโอ้
เดี๋ยวจะกินข้าว
อร่อยนะอร่อยนะเนาะ
อร่อยเลยอร่อยเนี่ยไปกินข้าวนะกินข้าวมา
เดี๋ยวกิน
เนาะที่เรากินเมื่อคืนอร่อยเนาะ
ปลาร้าอร่อย เนี่ย
มันจะออกเหมือน โอเคเลยอ่ะ
มันเหมือนมันใส่กะทิด้วยอ่ะ
มันอร่อยถือว่าอร่อย
เหมือนผัดใส่กะทิอย่างนั้นอร่อย
เนาะ
อย่างเงี้ย
เนี่ยเขาบอกว่าอร่อยเอาจะลองดูกับเขามั่ง ไม่เงียบเอาเลยโอ้โหดจัง
ใครกินก็ไม่กิน
นั่นน่ะเอามาเลย
โล่งเลย
อือหืออือหืออือหือ
อร่อยอร่อย
อือหือยอด
คือ
สั่งเมาแล้วไม่เมาเรือ
มันซางนะมันสวงเนี่ยนี่
เอาวะเอาก็เอาวะ
มันสวง
ข้าวกินกันไม่ได้ครับคือผมไม่รู้กินนี่จะออกป่ะไม่รู้เนี่ย เห็นนี่เขาพากินเนาะ กินนะครับไม่ใช่โยนทิ้งนะเสียดายของ
สู้นี่สู้ปลาแสดงนี่
เนี่ยเราถ่ายเราก็ต้องให้ดูตอนเรากินด้วยเขาจะได้รู้อย่างนั้นปุ๊บโยนข้ามข้างหลังอีก
เฮียดูอยู่แหม คนเขารู้อยู่แล้วของสดๆใครจะทิ้ง
ลงนะ ของสดอร่อย
อร่อย
โอ้อะไรก็อร่อยของสดนะ
ใหม่ก็เช่นกัน
ครับสดไม่สดดูครับในห้องอายะอายะ
ของสดนี่มากมาก มากขนาด
นมอ่ะ
มากขนาด
ฮะ
มากทั้งหมดเลย
มันทั้งหมดอ่ะ
สุดยอดเลยอย่าเลย
นะครับตอนนี้
ตรง
ความสุขเราอยู่ที่
ปนำ ตรง
การกินนะครับ
เสร็จแล้ว
สุดยอด กับเมนู
ได้ลงไว้แล้วพักข้าวดีกว่า
นี่ ยังเหลือเป็นถังนะครับ ขังไว้ในห้องว่าเป็น
เดี๋ยวพริกไปด้วยเนี่ยพริกกินกับปลาร้านั้นน่ะคลุกข้าวแล้วพริกจริงอร่อยอร่อย
นี่ครับ ให้ดูปลาสดๆนะครับ กินกันอย่างนี้ไปเลยนะครับ นะครับกินกันอย่างนี้สดๆไปเลยนะครับ วันนี้เชฟ
นี่อุตส่าห์โทรเรียกมาแล้วนี่โทรเรียกมาแล้วเนี่ย
มาเองครับ
มากินด้วย
เชฟมาเอง โอ้อุตส่าห์ขังไว้ทำเหยื่อนะเนี่ยตายแล้วเนี่ย ไม่เอาไว้ทำเหยื่อมันตาย
เออ ห้วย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  โอ
โอ้ย้ ฮะ เจอกันจิ๊บ นะครับเจอกันในช่วงต่อไปครับ นะช่วงนี้ก็จะขอพักเบรกไว้แค่นี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะครับ
สับตะไคร้ใบมะกรูดด้วยครับ
กับเชฟสุดเสียวนะครับจากพัทยานะครับมา
จัดไปจัดไปครับ
อีกแล้วนะครับทีมนี้
ไม่ได้
ช่วงนี้เราพักเบรกอยู่ที่ไว้การกินกันเนาะ
เอา
นะครับเดี๋ยว
ตรงเนี้ยของแซ่บของมักด้วยนี่
<laughs>
สุดยอด
นะครับ นี่ครับเชฟสุดเสียวของเราครับเจอกันในทริปหน้าครับผมพักเบรก